สวัสดีจ้า ครัวแม่ผึ้งมาแล้ว วันนี้เรามาทำเมนูไข่กระทะทรงเครื่องนะคะ แบบง่ายๆ ให้น่าทานด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันเลยจ้า เมนูอาหารเช้าง่ายๆสำหรับทุกคนนะคะ วันนี้แม่ผึ้งก็ลงมือทำไข่กระทะจ้า มีไข่สองฟอง ปูอัดหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ไส้กรอกค่ะ เบคอน ถ้าใครชอบแฮมหรือว่าอย่างอื่นก็สามารถที่จะใส่เพิ่มเติมได้นะคะ เริ่มต้นเราก็จะทาเนยเล็กน้อยค่ะ ลงไปในภาชนะที่ทำนะคะ วันนี้แม่ผึ้งจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์แบบนี้ สะดวกมากๆเลยจ้ะ เนยจะช่วยเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ทำให้ไข่ไม่ติดกระทะด้วย เสร็จแล้วแม่ผึ้งก็จะเทไข่ลงไปค่ะ ในกระทะอลูมิเนียมฟอยล์แบบนี้นะคะ แล้วก็จัดเรียงไข่ให้สวยงามตามความชอบเลย ก่อนที่เราจะนำเครื่องเคียงต่างๆนะคะ มาวางเรียงลงไปไว้อย่างสวยงาม เริ่มต้นด้วยนี้เลยค่ะ ไส้กรอกนะคะ ปูอัดจ้า แล้วก็เบคอนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แบบนี้นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลย ส่วนความร้อนนะคะ แม่ผึ้งก็จะใช้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เป็นเวลา เจ็ดถึงแปด นาที แล้วแต่นะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันของแต่ละท่านด้วย ถ้าเกิดว่าต้องการไข่สุกเพิ่มขึ้นก็สามารถปรับเวลาเพิ่มได้เลยจ้ะมาแล้วจ้า เมนูไข่กระทะง่ายๆนะคะ หอมฟุ้ง เครื่องครบตามที่เราชอบ น่าทานมากๆเลยจ้า เมนูนี้เป็นอาหารเช้าง่ายๆที่ใครๆก็ชอบ สามารถจัดทำได้ในสไตล์ที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ โรยด้วยพริกไทยหอมๆ ซอสปรุงรสนิดหน่อย ก็จะเป็นอาหารเช้านะคะ อิ่มอร่อย ถูกใจทุกคนเลยจ้านี่นะจ๊ะ ไข่กระทะนุ่มๆ เยิ้มๆ กับเครื่องเคียงแน่นๆอย่างนี้ น่าทานน่าหม่ำที่สุดเลยจ้า อย่าลืมกด subscribe นะคะ และกดกระดิ่งติดตามครัวแม่ผึ้ง แล้วมาพบกับเมนูอร่อยๆทำง่ายๆ ทุกๆวันเลยจ้า